เคยไหม อยู่ดีๆ ใจก็ปวดขึ้นมา เวลาคิดถึงพ่อแม่ แต่ไม่กล้าเข้าไปหา ไม่กล้าพูดคำว่าขอโทษ ไม่กล้าพูดคำว่า อโหสิกรรมให้หนูด้วยนะ ทั้งที่ในใจอยากพูดสุดหัวใจ แต่ก็เหมือนมีก้อนอะไรบางอย่าง จุกอยู่ตรงอก พูดไม่ออก เพราะอดีตมันยังตามหลอกอยู่ในใจ หลายคนอาจสงสัยว่า แค่ขออโหสิกรรม มันจะทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงเหรอ คำตอบคือ ดีขึ้นแน่ แต่ไม่ใช่เพราะคำพูดนั้นมีอำนาจวิเศษ เพราะหัวใจของเราต่างหากที่กลับมาสะอาดอีกครั้ง มีลูกสาวคนหนึ่ง ชื่อแอน แอนโตมากับความคาดหวังของพ่อแม่ พ่ออยากให้เป็นครู แม่อยากให้สอบติดราชการ แต่แอนกลับเลือกเรียนศิลปะ เพราะใจรัก ตั้งแต่นั้นความสัมพันธ์ก็เริ่มห่าง เธอจำได้วันที่เธอตะโกนสวนพ่อด้วยน้ำเสียงแข็ง หนูไม่อยากใช้ชีวิตเหมือนพ่อแม่ที่ไม่มีความสุข พ่อยืนนิ่ง แล้วพูดเพียงว่า แล้วแต่ โตแล้ว จะทำอะไรก็ทำ หลังจากวันนั้น แอนไม่เคยได้คุยกับพ่ออีกเลย
จนวันหนึ่ง พ่อจากไปกระทันหัน ไม่มีแม้โอกาสได้ขอโทษ ทุกคืน เธอมักฝันเห็นพ่อยืนมองอยู่เงียบๆ ไม่พูดอะไรเลย ตื่นมาทีไร น้ำตาก็ไหลทุกครั้ง เธอรู้ว่ามันคือความค้างคาในใจ เหมือนมีหนี้บางอย่างที่ยังไม่ได้ชำระ เวลาผ่านไปหลายปี ชีวิตของแอนเริ่มเจอทางตัน งานไม่ก้าวหน้า ความสัมพันธ์ก็แปลกๆ เหมือนมีเงาหนักๆ ตามอยู่ตลอดเวลา จนเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ลองขออโหสิกรรมพ่อดูสิ ตอนนั้นแอนยังไม่เข้าใจ แต่เพราะหมดหนทาง เธอเลยลองทำดู ในทางธรรมคำว่าอโหสิกรรม มาจากคำบาลีว่า อโหสิ แปลว่า เป็นอันสิ้นสุดแล้ว ดังนั้น อโหสิกรรมจึงหมายถึงการจบเวรจบกรรม แต่ไม่ได้หมายถึงการลบล้างบาป หรือทำให้สิ่งที่เคยผิดหายไป แต่หมายถึงการยอมรับผลของกรรม แล้วไม่สร้างกรรมใหม่ซ้ำอีก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อโหสิกัมมัง กตังกัมมัง นะวิปาโก ภวิสสติ แปลว่า กรรมที่สิ้นผลแล้ว ย่อมไม่ให้ผลอีก เมื่อใจเรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เรียนรู้จากมัน และไม่ผูกเวรซ้ำ กรรมเก่าก็จะจบลงตรงนั้นเอง
ลองนึกภาพ เราถือถ่านไฟร้อนอยู่ในมือ ยิ่งถือไว้นานเท่าไหร่ ก็ยิ่งแสบร้อนเอง แต่ถ้าเราวางมันลง ไฟก็ยังอยู่ แต่ไม่เผาเราอีกต่อไป การขออโหสิกรรม จึงไม่ใช่พิธีกรรม หรือคำพูดลอยๆ แต่มันคือการคืนใจให้ตัวเอง เป็นการยอมรับว่า เราเคยผิด และเราไม่อยากให้ความผิดนั้นกัดกินใจอีกต่อไป พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า อโหสิกรรม คือการให้อภัยอย่างรู้เท่าทัน ไม่ใช่การลืม แต่คือการยอมรับโดยไม่ทุกข์กับมัน เพราะฉะนั้น การขออโหสิกรรมพ่อแม่ ไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองอดีต และนี่คือเทคนิค 3 เทคนิคของการขออโหสิกรรม เทคนิคที่ 1 ขอโทษด้วยใจจริง ไม่ต้องมีพิธี ไม่ต้องรอวันพิเศษ ไม่ต้องมีคนเห็น นั่งเงียบๆแล้วพูดกับท่านในใจว่า พ่อคะ แม่คะ หนูเคยล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ หนูเสียใจจริงๆ ขออโหสิกรรมให้หนูด้วยนะ พูดด้วยความรู้สึกจริงๆ ไม่ต้องฝืนให้มีน้ำตา แต่ถ้าน้ำตาไหล ก็ปล่อยให้มันไหล เพราะนั่นคือสัญญาณว่าใจเริ่มปล่อย เทคนิคที่ 2 ทำสิ่งดีเพื่อท่านอย่างต่อเนื่อง อโหสิกรรมไม่จบแค่คำพูด ต้องแสดงออกผ่านการกระทำ ทำบุญให้พ่อแม่ อุทิศส่วนกุศล หรือแค่ดูแลแม่ที่ยังอยู่ด้วยความรัก เพราะการทำดีต่อท่าน คือการชำระใจเราเอง เทคนิคที่ 3 ให้อภัยตัวเอง นี่คือขั้นตอนที่หลายคนลืม เรามักขอโทษคนอื่นได้ แต่ไม่ยอมให้อภัยตัวเอง ลองพูดกับตัวเองว่า ฉันเคยผิด ฉันยอมรับ และฉันจะไม่ทำร้ายใจตัวเองอีก เมื่อให้อภัยตัวเองได้ พลังแห่งความสำนึกจะเปลี่ยนเป็นพลังการเติบโต ใจจะเบา ทางชีวิตจะเริ่มเปิด
วันหนึ่ง แอนกลับไปบ้าน เธอนั่งมองโต๊ะไม้เก่าที่พ่อเคยนั่งอ่านหนังสือ เธอวางมือบนโต๊ะ แล้วพูดเบาๆว่า พ่อ หนูขอโทษ ที่หนูทำให้พ่อเสียใจ หนูรู้แล้วว่า พ่อรักหนูที่สุด หนูขออโหสิกรรมให้หนูด้วยนะพ่อ เธอหลับตา น้ำตาไหล แต่ใจกลับสงบอย่างประหลาด ตั้งแต่นั้นมา เธอรู้สึกว่าโลกสดใสขึ้น เหมือนยกของหนักออกจากอก เธอเริ่มทำงานด้วยพลังใหม่ มีเมตตากับคนรอบข้างมากขึ้น ไม่ตัดสินใครง่ายๆ เพราะเธอได้เรียนรู้แล้วว่า ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ รวมทั้งเราเอง วันนี้ผมอยากฝากข้อคิดไว้ 3 ข้อให้ทุกคนคิดตาม 1. อโหสิกรรมไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่มันเปลี่ยนใจเราให้มีพื้นที่ใหม่สำหรับความสุข 2. การขอโทษไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความกล้าที่สุดในชีวิต 3. อโหสิกรรมไม่ใช่แค่การให้อภัยคนอื่น แต่คือการคืนอิสระให้หัวใจของตัวเอง ใครที่ยังมีเรื่องค้างคาในใจ อย่ารอให้ถึงวันที่ไม่มีโอกาสได้พูด เพราะคำว่า ขอโทษ ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอให้ทุกคนได้วางอดีต วางความโกรธ วางความเสียใจ แล้วกลับมารักตัวเองอย่างเข้าใจอีกครั้ง และนี่คือรายการเดินตามทางธรรม ขอบคุณที่เปิดใจฟัง หากตอนนี้เรื่องนี้สัมผัสใจคุณ ฝากกดติดตามและแชร์ให้คนที่คุณรัก เพื่อคำว่า อโหสิกรรม จะช่วยให้ใครบางคนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง